คุณผู้ชมคะตามที่การฝึกของกองทัพบกภาคกองพันในปีนี้นะคะทางผู้บัญชาการทหารบกมีดำริให้ปรับการฝึกและการตรวจสอบค่ะเป็นรูปแบบของกรมเฉพาะกิจนะคะในช่วงรายงานพิเศษในวันนี้นะคะเราจะไปติดตามรายละเอียดของการฝึกดังกล่าวกันค่ะ
เชิญครับ
การฝึกและตรวจสอบเป็นหน่วยกรมทหารราบและทหารม้าเฉพาะกิจประจำปี 2559 ได้เกิดขึ้นตามดำริของพลเอกธีรชัย นาควานิชผู้บัญชาการทหารบกที่ได้มีดำริให้ปรับการฝึกและตรวจสอบมาจากการฝึกและตรวจสอบเป็นหน่วยกองพันโดยใช้พื้นที่ฝึกของหน่วยทำการตรวจสอบตั้งแต่ขั้นตอนการเคลื่อนย้ายเข้าที่รวมพลการดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงโดยให้กรมยุทธศึกษาทหารบกโรงเรียนเสนาธิการทหารบกศูนย์พัฒนาหลักนิยมและยุทธศาสตร์กรมยุทธศึกษาทหารบกและหน่วยที่เกี่ยวข้องร่วมออกแบบการฝึกและตรวจสอบร่วมกัน สำหรับการฝึกและตรวจสอบปีนี้จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ถึง 19 พฤษภาคม 2559 โดยมีกรมเฉพาะกิจที่จะทำการฝึกจำนวนทั้งสิ้น 8 หน่วยประกอบด้วย 4 กรมทหารราบเฉพาะกิจจัดจากกองพลทหารราบที่ 6 กองพลทหารราบที่ 5 กองพลทหารราบที่ 9 กองพลทหารราบที่ 4 1 กรมทหารราบยานเกราะจัดจากกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์และ 3 กรมทหารม้าเฉพาะกิจจัดจากกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์กองพลทหารม้าที่ 1 และกองพลทหารม้าที่ 3 ซึ่งรูปแบบการฝึกนั้นจะจัดและประกอบกำลังของแต่ละหน่วยใช้การจัดเฉพาะกิจโดยพิจารณาจากสถานการณ์และข้าศึกที่หน่วยจะต้องเข้าปฏิบัติตามแผนป้องกันประเทศโดยมีห้วงเวลาในการฝึกและตรวจสอบหน่วยละ 7 วันแบ่งการฝึกออกเป็นการฝึกแก้ไขปัญหาที่บังคับการตามกระบวนการแสวงข้อตกลงใจ 1 วันและการฝึกภาคสนาม 6 วันโดยขั้นตอนสุดท้ายได้มีการกำหนดให้มีการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริง
ในสิ่งที่เรา จะตรวจสอบก็คงต้องตรวจสอบตั้งแต่ในเรื่องของการวางแผน ของหน่วยนะครับว่าหน่วยมีการวางแผนอย่างไรนะครับในเรื่องของความพร้อมของหน่วยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของ กำลังพลในเรื่องของยุทโธปกรณ์นะครับหน่วยมีความพร้อมในเรื่องเหล่านี้อย่างไรนะครับในเรื่องของระบบการติดต่อสื่อสารนะครับอย่างที่เรียนไว้นะครับเนื่องจากมีหลายหน่วยงาน ที่เข้ามาร่วมปฏิบัติ ก็ต้องดูว่าในระบบการติดต่อสื่อสารนั้นสามารถที่จะติดต่อสื่อสารเชื่อมโยงกันได้ทั้งหมดหรือเปล่าแล้วดูในเรื่องของการอำนวยการยุทธของหน่วยนะครับเพราะว่าในส่วนของการอำนวยการยุทธนั้น ก็เป็นเรื่อง ที่จะใช้หน่วย เพื่อที่จะตอบสนองภารกิจให้เกิดผลสำเร็จ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผู้บังคับหน่วยเองก็ต้องใช้หน่วยอย่างเหมาะสม
ทั้งนี้กองทัพบกโดยกรมยุทธศึกษาทหารบกคาดว่าสิ่งที่กำลังพลของทุกหน่วยจะได้รับจากการฝึกนั้น คือเรื่องของความเข้าใจในระบบการบังคับบัญชา การติดต่อสื่อสาร การปฏิบัติผสมเหล่าอย่างประสานสอดคล้อง และมีขีดความสามารถมากขึ้นในการปฏิบัติงานรองรับภารกิจของกองทัพบกได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถนำประสบการณ์และบทเรียนจากการฝึกมาพัฒนา ปรับปรุง ทดลองฝึกใช้ เพื่อพัฒนาไปสู่การจัดโครงสร้างหน่วยแบบกรมผสมต่อไป ทีมข่าวทหารททบ 5 รายงาน